ถล่มค่ายนายพลกองแล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่แปด
ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะมาที่นี่จริงๆเลยนะทำไมเหรอครับพวกผมทำงานช้าเลยไงถึงต้องออกมาดูด้วยตาตัวเองเฮ้คุณคิดมากนะนอสตาผมไม่ได้มีความคิดอย่างนั้นหรอกที่มาเพราะคิดถึงพวกเรา Sweet Mouth Sour Ass
จ่าดาวเหนือด่าขึ้นไปอีกความหมายที่ว่าปากหวานก้นเปรี้ยวซึ่งสำนวนนี้บรรดาอเมริกันรู้ดีหลังจากที่ฝ่ายไทยแปลความหมายให้
ไม่งั้นหรอกนะนอสตาผมตั้งใจจริงๆโอเคถ้าคิดจะช่วยเหลือพวกผมจริงนะผมอยากช่วยแก้ไขเรื่องสายหมอกที่นี่หน่อยสิมันมองอะไรไม่เห็นอะไรจริงๆผมยังกลัวจะเดินหลงเข้าไปในค่ายศัตรูอยู่แล้วนะเนี่ย
ดูเหมือนพันเอกนอร์แมนหรือทางบก.จะไม่รู้ถึงปัญหานี้คงรู้แต่เพียงสภาพความหนาวเย็นของอุณหภูมิเท่านั้นซึ่งก็เชื่อว่าชุดปฏิบัติการคงไม่มีปัญหาเพราะทุกคนมีเครื่องป้องกันความหนาวกันแล้ว
มันเป็นไงเหรอโถ่เอ้ยคุณไม่น่าโง่เลยนะหมอกมันลงมากๆใครมันจะมองฝ่าไปได้เล่าตอนนี้พวกผมมองออกไปได้ไม่เกินห้าสิบเมตรเท่านั้นแหละแบบนี้มันเหมือนคนตาบอดชัดๆเลยนี่นาโอเคงั้นรอเดี๋ยวจะให้ทางฝ่ายตรวจอากาศเขาเช็คให้คอยเดี๋ยวนะ
ใช้เวลาคอยไม่ถึงนาทีสำหรับความพร้อมของกองทัพมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาคำตอบก็มีมา
โอเคนอสตาตั้งแต่สายวันนี้เป็นต้นไปอากาศจะเปิดให้คุณแล้วก็จะเปิดให้ไปถึงสิ้นเดือนเลยความหนาวจะลดลงเล็กน้อยรับรองไม่มีฝนโอเคไหมก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่โอเคนี่ครับซันไลท์มีข่าวอะไรอีกหรือเปล่า
จ่าดาวเหนือยอมรับกับตัวเองว่าการออกภารกิจครั้งนี้แตกต่างกว่าทุกๆครั้งที่เคยออกมาความที่ไม่มีข่าวสารเกี่ยวกับเป้าหมายทำให้การคลำทางเข้าหาเพื่อบรรลุภารกิจก็ทำได้ยากมากดังนั้นจึงไม่รู้จะสอบถามอะไรจากบก.
แหล่งข่าวของเราขอรายงานมาอีกเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณครั้งนี้ซึ่งพอที่จะยืนยันได้ว่าไอ้ค่ายฝึกที่ว่ามีจริงแน่แล้วมันอยู่ตรงไหนเล่าอันนี้แหละคือปัญหาทางเราก็ได้พยายามเร่งแหล่งข่าวอยู่แล้วแล้วข่าวครั้งนี้คุณได้มาจากแหล่งข่าวไหนเนี่ยข่าวดักฟังทางวิทยุสื่อสารน่ะโถ่เอ้ยมันก็ไอ้ข่าวเก่านั่นแหละซันไรท์ไม่ใช่ข่าวเก่าหรอกหน้านอสตาข่าวนี้เป็นข่าวเพิ่มเติมน่ะงั้นว่ามาเลย คือทางเราทราบมาว่าจีนได้จัดส่งอาวุธกระสุนจำนวนหนึ่งซึ่งคิดว่าคงจะมากพอสมควรไปให้กับค่ายฝึกแห่งนี้เพื่อใช้สำหรับการฝึกและการปฏิบัติการเป็นไงข่าวนี้น่าสนใจไหมเล่าเขาจะเริ่มส่งกันเมื่อไหร่เร็วๆเนี้ยการจัดส่งไปคราวนี้มันคงไม่ได้ใช้การขนส่งทางยานยนต์หรอกเพราะที่นั่นน่ะไม่มีถนนเพราะฉะนั้นน่ะดูแล้วมันน่าจะใช้การเดินเท้าส่งเข้าไปผมคิดว่าบนเส้นทางของคุณน่ะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับขบวนกองทัพมดลำเลียงอาวุธกระสุนพวกนี้ก็ได้
จ่าดาวเหนือครุ่นคิดอย่างรวดเร็วสายตากวาดไปตามแผนที่แล้ววิทยุขึ้นไปถามอีก
คุณพอจะค้นหาแหล่งต้นตอที่มาของอาวุธพวกนี้ได้ไหม
จ่าดาวเหนือต้องการรู้เพราะสามารถที่จะกำหนดเส้นทางดักได้
ข่าวที่ได้มันเป็นข่าวทางวิทยุที่ใช้ดาวเทียมทำการดักฟังเรารู้ว่าที่ตั้งสถานีวิทยุที่ติดต่อกันนี้อยู่ในเขตเมืองคุนหมิงซึ่งเรารู้เฉพาะที่ตั้งวิทยุเท่านั้นแต่ที่ตั้งอาวุธพวกนี้เราจนใจจริงๆงั้นกองทัพสหรัฐก็ยังไม่เก่งจริงอะสิอ๋อแน่นอนนอสตาถ้างั้นเราไม่คงไม่ขอความช่วยเหลือจากคนที่เก่งกว่าอย่างคุณหรอก
จ่าดาวเหนือไม่ตอบอะไรขึ้นไปเพราะรู้ว่าข้างบนพูดแบบประชดลงมารายละเอียดคราวนี้รู้แต่เพียงว่าจีนคือประเทศที่ให้การสนับสนุนแต่ไม่รู้ว่าหน่วยงานหรือบุคคลคนไหนที่เป็นคนปฏิบัติสรุปแล้วยังมืดแปดด้านอยู่ดี
โอเค ยังไงผมก็ต้องขอบคุณมากที่เอาข่าวเรื่องพระอาทิตย์ตกดินมาให้ผม
คำตอบของจ่าดาวเหนือนั้นแสดงว่าข่าวสารที่ได้มาคราวนี้ไม่มีความแปลกใหม่แต่อย่างใดเหมือนข่าวหมากัดคนไม่ใช่คนกัดหมาเป็นเรื่องธรรมดาที่ฝ่ายสนับสนุนต้องจัดหาสิ่งของให้แก่ฝ่ายรับการสนับสนุน วิทยุของทั้งสองฝ่ายระงับไปเสียงเครื่องบินที่บินระดับสูงกว่า สามหมื่น ฟุตจางหายไปแล้วจ่าดาวเหนือยังคงสารวนอยู่กับแผนที่หลังจากได้พลอตพิกัดที่อยู่ตัวเองจากที่บก.เป็นคนตรวจสอบให้ซึ่งเชื่อว่าเป็นพิกัดที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปแล้ว ระยะทาง ห้าถึงหก กิโลเมตรทางเหนือคือที่ตั้งบ้านสันไซกับระยะ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงเหนือคือแขวงพงสาลีเหนือขึ้นไปอีกที่คิดว่าระยะกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรคือเมืองหวายังไม่รู้จะต้องไปให้ถึงที่นั่นหรือไม่จ่าดาวเหนือตั้งคำถามแล้วตอบตัวเองอยู่ในใจดินสอไข่ลากไปตามเส้นสีดำที่ปรากฏบนแผนที่เพื่อให้เห็นเด่นชัดว่านั่นคือเส้นทางเดินซึ่งจะมีขนาดเล็กเพียงแค่ทางเกวียนหรือเป็นถนนขนาดสิบสองเมตรที่รถแล่นสวนทางกันได้สบายๆก็ยังไม่รู้ จิตสำนึกหรือลางสังหรณ์บอกว่าเมื่อมีทางเดินมันก็ต้องมีคนเดินเมื่อคนจะเดินมันก็ต้องเดินบนทางคงไม่มีหรืออาจมีมนุษย์ที่ไม่ชอบเดินบนทางอย่างพวกเขานี้ไม่มากนักหรอกนั่นคือเขาควรจะจับเส้นทางเหล่านี้ไว้สักหนึ่งหรือสองเส้นทางเพื่อคลำเข้าหาจุดใดจุดหนึ่งของเป้าหมายก่อนในยามที่ยังไม่มีอะไรเป็นจุดเริ่มต้นแบบนี้ คิดอะไรไม่ออกก็เลยวางแผนที่นั้นลงเงยหน้าขึ้นมองพรรคพวกที่ต่างก็คล่ำเคร่งอยู่กับอาการท่าทางหนาวเหน็บนั้นหันไปยิ้มกับพันตรีอเมริกันทั้งสองที่กำลังกำมือแล้วเป่าลมปากเข้าเหมือนกัน เดี๋ยวก็หายหนาวแล้วเมเจอร์คุณเป็นความร้อนหรือไงเปล่าแต่ Colonel บอกว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเร็วๆนี้คุณเชื่อเขาเหรอก็เชื่อสิเขาเป็นพันเอกเชียสพันเอกเขาไม่ใช่คนอย่างเราๆนี่หรือไงหนาวจะตายชัก ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เคยอยู่เมืองหนาวมาแล้วยังหนาวสั่นเหมือนคนไม่เคยมาก่อนจ่าดาวเหนือพยายามที่จะลืมความรู้สึกนั้นเสียแล้วเริ่มเรื่องงานต่อไปเมื่อเข็มนาฬิกาชี้บอกเกือบจะเจ็ดโมงเช้าแล้ว วันนี้อากาศจะเริ่มเปิดการตรวจการการมองเห็นจะทำได้ไกลขึ้น มันก็คงไม่ต่างจากวันก่อนๆหรอกมั้งนอสตาเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่การเดินทางเข้าหาที่หมายของเรานี่สิเราต้องทำอะไรสักอย่างในวันสองวันนี้คุณมีแผนการอะไรอีกล่ะมีสิครับเมเจอร์คิดว่าเราน่าจะจับเส้นทางในพื้นที่นี้สักเส้นดีไหมครับแล้วคุณรู้หรือว่าเส้นทางนั้นมันอยู่ที่ไหนเริ่มต้นหรือจบลงที่ไหนก็ในแผนที่นี่ไงครับผมดูไม่เห็นมีเลยครับทีแรกผมก็ว่าไม่มีผมสงสัยก็เลยให้ทางบก.เขาตรวจสอบให้ภาพถ่ายทางอากาศที่เจาะจงเฉพาะบริเวณยืนยันมาว่าเส้นนี้เป็นทางเดินในพื้นที่แล้วก็เป็นเส้นทางที่ยังใช้กันอยู่ด้วย ก็นี่มันป่าทั้งนั้นไม่ใช่เหรอนอสตาครับใช่แต่ลักษณะของร่องเขาแนวหมู่บ้านเมืองเท่าที่มีในแผนที่มันเป็นสิ่งบอกเหตุว่านี่คือเส้นทางติดต่อระหว่างของหมู่บ้านกันแล้วมันก็เข้าล็อกพอดีที่ทางบก.ยืนยันมา สองพันตรีงงเป็นไก่ตาแตกอาปากตะลึงค้างไม่เชื่อว่าจ่าดาวเหนือจะรู้ถึงขนาดนี้แผนที่ที่ตนเองก็เคยดูเคยอ่านแต่ไม่พบไม่เจอสิ่งที่จ่าดาวเหนือสงสัยหรือคาดการณ์นั้นกระทั่งบก.ยืนมาว่าเป็นไปได้และมีจริงจึงไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะโต้แย้งในขณะเดียวกันเห็นด้วยในเหตุผลที่ว่าต้องยึดแนวเส้นทางสักเส้นเพื่อคลำหาสิ่งแปลกใหม่ต่อไป หยุด ถือแนวหนึ่งร้อยยี่สิบองศาตัดขึ้นยอดเนินที่สูงที่สุดให้ได้ก่อนบ่ายวันนี้ ไม่มีคำถามใดๆจากปากคนที่ได้รับคำสั่งนอกจากรอยยิ้มที่มุมปากว่าแล้วขบวนเดินก็เริ่มเคลื่อนที่ทันที แนวทิศที่กำหนดให้ไม่มีความหมายอะไรเพราะชุดนำยังมองเห็นได้ไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรแต่กลับต้องตรวจสอบเส้นทางและการเคลื่อนไหวของสิ่งไม่พึงประสงค์อย่างอื่นด้วยจึงจำเป็นต้องอาศัยการชี้ทิศของหัวหน้าชุดที่มีเข็มทิศอยู่ในมือต่อไป เส้นทางที่ไต่ขึ้นสูงเรื่อยๆนั้นราบเรียบไปด้วยลานหินความสูงของพื้นที่กับเวลาที่ผ่านไปจากเช้าเป็นสายทำให้สายหมอกเริ่มจางลงการมองเห็นเริ่มไกลขึ้นและแววมัจจุราชก็เริ่มฉายแสงออกมาบ้างหลังจากที่ทุกคนเริ่มจะหดหู่ท้อแท้เพราะตั้งแต่เริ่มเส้นทางมายังไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่มดสักตัวทุกคนหยุดอยู่กับที่พร้อมกับเพ่งมองไปที่การปฏิบัติบางอย่างของจ่ายุทธพงศ์ กองคาราวานนะพี่ จ่ายุทธพงศ์บอกเมื่อจ่าดาวเหนือไปร่วมหมอบราบประกบข้างที่ขอบชะง่อนผานั้น สกี่คนวะ จ่าดาวเหนือถามอีกเพราะตัวเองไม่ได้ล้วงเอากล้องสองตาออกมาดูคงจะขี้เกียจ ไม่ต่ำกว่าสามสิบพี่ จ่าดาวเหนือพยายามที่จะเพ่งมองสายตาไปทางด้านนั้นแต่ก็จนปัญญาเพราะไม่เห็นอะไร ระยะสักเท่าไหร่วะ เก้าร้อยไม่น่าเกินพันพี่ ก็ดีเหมือนกันนะเราพอฟ้าเปิดก็เจอพอดีให้มันได้แบบนี้สิวะ พวกมันใช้ลาใช้ล่อกันทั้งนั้นเลยพี่ อาวุธที่สันไลท์ให้ข่าวมาหรือเปล่าวะไม่น่าใช่นะพี่ จ่าดาวเหนือหันมาทางพันตรีอเมริกันทั้งสองบ้างเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดที่แกทั้งสองใช้กล้องส่องดู คิดว่ามันลำเลียงอะไรเมเจอร์ ยังไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่อาวุธอย่างที่ว่านั่นแน่ อะไรทำให้เมเจอร์มั่นใจอย่างนั้น packing ที่มันบรรจุมาจำพวกเป็นกระเป๋าย่ามแบบสองใบห้อยพาดหลังลาหลังล่อถ้าเป็นอาวุธกระสุนมันต้องเป็นลังเหลี่ยมมันอาจจะถอดเป็นชิ้นแยกมาก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกของที่อยู่ใน packing นั้นก็ไม่มีลักษณะสันฐานรูปเหลี่ยมหรือขนาดยาวเอาเลยมันกลมๆธรรมดาเหมือนสัมภาระทั่วไปนะของป่าหรือเปล่าก็อาจเป็นได้เฮ้แต่พวกมันมีปืนกันทุกคนเลยว่ะ คราวนี้จ่าดาวเหนือเม้มริมฝีปากทันทีเมื่อต้องใช้ความคิดสายตามองต่ำไปจากขอบชะง่อนผานั้นรู้สึกเสียววูบที่ปลายเท้าเมื่อประมาณความสูงแล้วคงไม่น้อยกว่าสองร้อยเมตรไม่มีทางจะไต่ลงไปดูใกล้ๆได้เลยหรือจะอ้อมไปทางอื่นก็คงไม่ทันเวลาคาราวานพวกนี้มีปืนมาด้วยครบทุกคนเต็มอัตราศึกแสดงว่าธุรกิจของพวกนี้ไม่ใช่เรื่องดีหรือถูกต้องแน่นอนไม่งั้นมันคงไม่ต้องคุ้มครองหรือคุ้มกันแน่นหนาขนาดนี้